การมองโลกในแง่บวกจำเป็นมากๆ คนสมัยใหม่ทำอะไรคิดอะไรก็มองในแง่ร้ายหมด ทั้งๆที่ความจริงในโลกนี้ยังมีมุมสวยสดใสและงดงามอยู่ แต่บางทีเธอแทบไม่ได้สังเกตหรือมองมัน การเอาแต่คร่ำครวญปัญหาของตนเองว่าปัญหาของฉันมันร้ายแรง มันแก้ไม่ได้แน่นอน การคิดและมองแบบนี้จะซ้ำเติมให้เธอเป็นคนโชคร้าย แทนที่จะมองว่าทุกอย่างยังมีทางออกเสมอ มีทางเข้าก็ต้องมีทางออก ดังนั้นอย่าเอาแต่คร่ำครวญว่าปัญหาของฉันแก้ไม่ได้ ปัญหาที่เธอเผชิญยังมีคนที่เป็นร้ายแรงกว่านี้อีก แน่นอนการเปรียบเทียบอาจไม่จำเป็น แต่การเปรียบเทียบก็ทำให้เรามองเห็นภาพได้ว่ายังมีคนที่น่าสงสารกว่าเรา ดังนั้นฉันเชื่อว่าคนที่อ่านบทความนี้ ไม่ใช่คนยากจนขัดสนประการใด แต่เธอรู้หรือไม่ การที่ใช้ชีวิตมองโลกในแง่ดี ทำให้เธอเห็นทางอันหลากหลายอนันต์ ฉันมองว่าทางออกยังมีอยู่เสมอ ไม่ใช่การคร่ำครวญว่าเวลานี้ควรทำยังไง เพราะปัญหาก็ล้วนมีทางออกเสมอ ขอให้เธอมั่นใจและศรัทธา การเป็นคนคิดดี คิดบวก หรือมองโลกในแง่ดี ทำให้เธอมีความสุขกับปัจจุบัน ถ้าอะไรจะเกิดก็เกิดไป การมองโลกในแง่ดีไม่ใช่โลกสวย แต่มองเห็นตามความเป็นจริง แต่ทุกครั้งที่เขามองในแง่ดี ขณะเจอปัญหา ทำให้เขาเห็นทางแก้และทางออกได้ง่ายกว่าคนที่คร่ำครวญหรือบ่นด่านั่นเอง ขอขอบคุณบทความดีๆจากแอดมินเพจ ศาสนารักและเมตตา แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สวัสดีค่ะ